LG นี่คือคนที่ทำมือถือแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกันจริงๆอะ ตั้งแต่เราได้เครื่องนี้มานะคะคุณผู้ชมเนี่ยบอกเลยว่าเรามีคำถามเกิดขึ้นในใจมากมายเลยว่าถ้าวันนั้นเนี่ย LG นำมือถือที่มันแบบคุณภาพระดับนี้เนี่ยมาขายในราคาเดียวกับ Chinese Brand หรือว่าแพงกว่าเล็กน้อยก็ได้ไม่เป็นไรทุกวันนี้เนี่ย LG จะยังคงยุติบทบาทตัวเองในวงการสมาร์ทโฟนหรือเปล่าเพราะรุ่นนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆในการใช้งานวันนี้เราอยู่กับพรีวิว LG Velvet นะคะคนสุดท้ายของโลกแน่นอนเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันออกมาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วสำหรับ LG Velvet ตัวนี้ออกมาก็มีกระแสกันแบบค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวหลังจากที่ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาด้วยหน้าจอ 20.5:9 ตีกลมๆก็เกือบ 21:9 แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะยาวมากและก็บางมากๆเลยคุณผู้ชมดูบางมากบางมากจริงๆนะคะดูสวยงามแต่ก็ยังมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่พรีเมียมมากวันนี้นดุจไปได้มาจากใน Shopee นะคะในราคาเป็นมือ2นะน่าจะสัก 8,000 กว่าบาทได้ 8,000 กว่าบาทกับสเปคนี้แน่นอนว่ามัน work มากๆแต่ว่า LG เนี่ยทำมือถือในช่วงสุดท้ายของบริษัทของเขาเนี่ยได้ดีขนาดไหนก่อนที่จะตัดสินใจยุติบทบาทในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เรามาพรีวิวรุ่นนี้พร้อมๆกันนี่คือ LG Velvet ค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
พูดถึงมือถือ LG นะคะเราเดินทางกันมาไกลมากๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทุกคนก็คงจะทราบดีว่าณดุจเองก็รีวิวมาตั้งแต่ LG G2 ใช่ไหม G3 G4 น่าจะไม่เคยหรือเคยจำไม่ได้ละ G5 G6 นี่แหละซึ่งเราเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของ LG เนี่ยมาตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าทุกครั้งที่เขาทำตัว flagship มาแล้วจะดีคือถ้าเป็นแบบอย่างแบรนด์อื่นอย่าง Samsung หรืออย่างอะไรเงี้ยที่ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหแบรนด์ Samsung พอเป็น flagship ปุ๊บอย่างน้อยก็ใช้คำว่าไว้ใจได้แต่ LG เคยทำให้นดุจรู้สึกกับ flagship แล้วก็แบบงงๆแบบเอ๊ะอะไรมาแล้วเหมือนกันในความรู้สึกแบบนั้นแต่ก่อนจะไปดูพรีวิวกันนะคะขออนุญาตแทรกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้คุณผู้ชมรับฟังกันนิดหนึ่งแล้วกันไปเลยสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะตอนนี้ LG เนี่ยก็ได้ยุติบทบาทสมาร์ทโฟนของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะซึ่งเขาจะทำการอัปเดตแล้วก็ support ไปนะคะจนถึงประมาณวันที่ 31 กรกฎาคมนี้โดย LG เนี่ยก็เป็นแบรนด์แรกๆเลยที่เข้าสู่วงการสมาร์ทโฟนนะคะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดนั่นเองด้วยราคาที่อาจจะสูงเกินไปแล้วก็สเปคเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วก็ต้องบอกว่าต่ำเกินไปเช่นกันนะคะโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มทำการตลาดไปสักพักใหญ่ๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นซีรีส์ตั้งแต่ LG G6 เป็นต้นมา G5 G6 นี่แหละประมาณนี้นะคะเรื่อยมาเรื่อยๆ LG เนี่ยมี flagship หลายตัวนะคะที่ออกมาโดยเฉพาะซีรีส์ V ที่ออกมาก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัวของ V40 V50 V60 แล้วก็ตัวของ LG G Series ที่โด่งดังนะคะหลายๆตัวเนี่ยก็ออกแบบมาแล้วโดยเฉพาะมือถือ LG เนี่ยก็เป็นมือถือที่มีการออกแบบที่โดดเด่นแล้วก็ประหลาดหลากหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็น LG Wing ที่นดุจเนี่ยสั่งมาเรียบร้อยแล้วที่คุณผู้ชมเห็นรูปอยู่ตอนนี้หรือว่าจะเป็น LG ที่เป็น Dual Screen ที่เอาตัวเครื่องเนี่ยไปประกบกัน ซึ่ง LG Velvet ที่เราจะรีวิววันนี้เนี่ยเขาก็มีตัวจอ Second Screen เหมือนกันนะแต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยแม้ว่า LG จะเป็นหนึ่งในมือถือที่มีการออกแบบดีไซน์สุดล้ำและมีนวัตกรรมมากมาย แต่ในวงการโลกนั้นก็ไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควรนั่นเองนะคะทำให้มือถือ LG ตอนนี้ยุติบทบาทไปเรียบร้อย ใครที่จะซื้อมือถือ LG ตอนนี้ก็จะไม่มีประกันอีกต่อไป หรือแล้วแต่เงื่อนไขในแต่ละประเทศนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรานั้นนำมาฝากกันสำหรับ LG เนี่ยสำหรับนดุจเป็นมือถือที่นดุจมีความรู้สึกดีเพราะว่าเอาตรงๆนดุจเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรเหมือนใครแปลว่าอะไรอย่างใครใช้อะไรเยอะๆเนี่ยเราจะไม่ใช้มือถือที่คนใช้เยอะๆในโลกมีอะไรบ้างคุณผู้ชม iPhone ใช่ไหมก็ไม่ใช้คือรู้มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นเครื่องหลักนานๆหยิบมาทีนึงด้วยซ้ำนะครับไม่ค่อยได้เล่นไปจริงเป็นจังแต่ก็จับทุกวันนะเพื่อต้องเรียนรู้มันตลอดหรืออย่างซัมซุงเนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์ที่คนใช้เยอะแต่ว่านดุจก็ใช้เหมือนกันแต่ก็อินดี้แตกหน่อยตอนนี้ใช้ S10 Plus ซึ่งมันจะพังแล้ว vivo อย่างนี้อ่ะคนไทยอาจจะรับความนิยมในระดับที่ถือว่าติด top 3 ของประเทศด้วยแล้วก็ใน Southeast Asia เองเนี่ย vivo ถือว่าครองตลาดนะก็นดุจก็ใช้คือนดุจเป็นคนที่ชอบทำอะไรไม่เหมือนใครอะแล้วแบบอย่างทีมฟุตบอลเนี่ยทุกคนก็ทราบนดุจเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ไม่ได้มาเชียร์ตอนที่เพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะนดุจเชียร์ตั้งแต่ปี 99 ปี 2000 ที่แบบเชลาริเย่เข้ามาแล้วก็แบบแมนยูครองบัลลังก์อยู่ตลอดเวลาใครเชียร์แมนยูตอนนั้นนะก็เชียร์ไปไม่เชียร์ชอบเชียร์ทีมอื่นก็เลยไปเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็จะช้ำน้ำใจมาหลายปีนะแต่ว่าเราเป็นคนแบบนี้แหละเราเป็นคนที่ชอบอินดี้หน่อยเราไม่ชอบทำอะไรเหมือนใครเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราทำอะไรเหมือนใครมันก็เหมือนอะเราไม่อยากทำอะเราก็เลยแบบพยายามจะทำอะไรให้มันดูแปลกขึ้นไปเรื่อยๆนะใครที่ดูรายการ Step Geek นะเราก็จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยพยายามพัฒนาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งถ้าใครบอกว่า Step Geek ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยเราจะโกรธมากเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกคนคงจะเห็นว่ารูปแบบของรายการของเรามันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆเพราะอินดี้ไงอ่ะใครอินดี้บ้าง <laughs> อินดี้ไหมอ่ะกลับมาที่ LG กันแล้วกันนะคะ LG Velvet เนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแหละที่ถ้าเกิดว่าตอนนี้นดุจถือไปข้างนอกน่าจะเป็นหนึ่งในล้านคนก็ว่าได้ที่ถืออยู่ในประเทศไทยนดุจว่าในประเทศไทยมันน่าจะมีไม่น่าเกินนดุจไม่รู้นะนดุจไม่ได้อยู่ในกลุ่ม LG คนใช้แต่ว่าเราเดาว่าน่าจะไม่เกิน 500-600 เครื่องอ่ะตีเยอะหน่อยละกันสัก 1,000 เครื่องก็อาจจะเป็นไปได้แต่คิดว่าไม่เกินนี้แน่นอนนะสำหรับมือถือ LG Velvet ตัวนี้ให้ความรู้สึกยังไงบ้างมาดูกันนะคะเริ่มต้นจากการออกแบบก่อนเลยเนี่ยคือสิ่งแรกที่รู้สึกว้าวมากตอนที่ได้จับขึ้นมาจากกล่องคือมันบางมากเป็นมือถือที่บางเจี๊ยบเลยเป็นมือถือที่แบบบางแล้วก็ดูดีมากๆในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยนะคะตัวนี้มันเปิดราคามาที่ต่างประเทศเนี่ยประมาณ 20,000 25,000 แล้วกันตีกลมๆสัก 25,000 25,000 บาทเราได้อะไรรุ่นนี้มันออกมาช่วงกลางปีที่แล้วกลางปีที่แล้วเนี่ย 25,000ก็ได้หลายรุ่นนะเสี่ยวมี่เองก็ได้ตัวท็อปเลยในราคานี้ส่วนถ้าเป็นแบรนด์ที่เป็น Chinese brand เนี่ยช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Chinese brand เนี่ยมีบทบาทมากเลยโดยเฉพาะ Huawei Vivo Oppo Realme Xiaomi พวกนี้เนี่ยถือว่ามีบทบาทมากๆมือถือที่ออกมาหลังๆก็ดูพรีเมียมมากขึ้นใช่ไหมราคาที่ขายเนี่ยของแบรนด์จีนเองก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเขาพยายามจะขยับตัวแบรนด์ขึ้นไปเรื่อยๆคือถ้าเกิดว่ามีงบ 25,000 แต่ตอนนั้นเข้าไทยมานะดุจจำได้ว่ามันน่าจะแพงกว่า 25,000 เล็กน้อย 27,000 28,000 แหละประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกันนะในราคาใกล้ๆกันนะดุจอาจจะได้โปรโมชั่นดีๆจาก Oppo Find X2 ที่ ให้สเปคที่แบบดูเวอร์วังอลังการกว่า คือ LG ตัวเนี้ยมันจะเวอร์วังอลังการก็ต่อเมื่อมันมีอุปกรณ์เสริม แต่เดี๋ยวอุปกรณ์เสริมเนี่ยนดุเคยมีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง โดย LG Velvet ตัวนี้นะคะจะมีความบางเนี่ยอยู่ที่ 7.9 มิล คือบางมาก คุณผู้ชมดูมันบางมากจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวจอเนี่ยมันยืดยาวขึ้นไป จอของเขานะคะมีขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus แล้วก็ตัว panel จอเนี่ยจะเป็นแบบ POLED ก็คือตัวเนี้ยมันก็เป็น OLED นั่นแหละอย่างหนึ่งแต่ว่า POLED เนี่ยจะเป็นจอเอกลักษณ์ของ LG อยู่แล้ว คือถ้าใครที่ซื้อ LG ตลอดจะรู้ว่าเขาชูจุดเด่นเรื่องของจอแบบ POLED มาตลอด POLED ตัวนี้เนี่ยมันสวยงาม แล้วก็ตัวจอเนี่ยมันโค้งแบบ Arc 3D ก็คือว่าเป็นแบบ 3 มิติสวยงาม แต่ว่าน่าดูเนี่ยพอหยิบขึ้นมาปุ๊บมันสวยมาก แต่มันไปติดอยู่นิดนึงว่าในยุคเดียวกันเนี่ยในมือถือราคาประมาณนี้เนี่ยนะคะตัวมือถือของคนส่วนใหญ่จะไม่เป็นจอติ่งหยดน้ำแล้ว ซึ่งตัวเนี้ยจอเป็นติ่งหยดน้ำแน่นอนว่าจอติ่งหยดน้ำเนี่ยมันเอาไปนาน แล้วพอมันกลายเป็นติ่งหยดน้ำเนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นต่อมาคือขอบจอบนล่างเนี่ยมันค่อนข้างหนานิดนึงคือตัวเครื่องเนี่ยมันยืดยาวขึ้นมาด้วยอัตราส่วนหน้าจอที่ค่อนข้างจะยาวก็จริง แต่ว่ามันมีขอบจอบนล่างที่นดุจรู้สึกว่ามันหนาเกินไป ถ้ารุ่นนี้เนี่ยเขาทำจอเจาะรูมานะคะ มันจะดูพรีเมียมมากๆเลย แต่พอมันกลายเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวขอบสีด้านเนี่ยเราเห็นขอบจอสีดำค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ตรง border ของเขาเนี่ยเยอะมากทั้งบนล่างแล้วก็รวมถึงด้านข้างด้วยเช่นกัน เข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่เอาเป็นว่ามันหรูมากแต่มันหรูไม่สุด คือมันหรูทุกอย่างด้านหลังการออกแบบดีไซน์การจับถือทุกอย่างมัน work มาก แต่ว่าพอมันมีตัวติ่งหยดน้ำมา แล้วก็ตัวขอบจอดำๆที่มันหนา เอาตรงสำหรับนดุจรู้สึกค่อนข้างจะขัดใจนิดนึง รู้สึกแบบมันน่าจะสวยกว่านี้นะเขารู้สึกคือมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้เพราะว่ามันทำวางตัวเองมาค่อนข้างจะพรีเมียมแล้วนะมันน่าจะเป็นแบบนั้น ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลนะครับว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ แต่เอาเป็นว่าเราว่าถ้ามันเป็นจอแบบเจาะรูมันจะสวยกว่า ส่วนใครที่รู้ข้อมูลก็บอกนดุจเพิ่มได้นะ จุดขายต่อมานะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้ตัวของ Stylus ของ Wacom ด้วย ซึ่งอันนี้ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็รองรับตัวของ Dual Screen ที่นดุจเคยใช้ใน V50 อันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มเหมือนกันนะคะ ไม่แถมมาในกล่อง จากประสบการณ์ในการใช้ Dual Screen ของ LG V50 มาเนี่ยบอกตรงเลยว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากมันมากสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าทุกวันนี้มือถือ 2 จอสำหรับนดุจแม้กระทั่ง ROG Phone ที่นดุจใช้อยู่เนี่ยมันก็มีจออีกอันหนึ่งไอตัวที่มันเป็น dock อะ dock มันก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ dock station ของเขารู้สึกแบบมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรได้มากขนาดนั้น ในความรู้สึกคือมันอาจจะมีประโยชน์ในมุมมองที่ว่ามันอาจจะทำได้หลายอย่างจริงๆแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเครื่องมันหนาเกินไป แล้วเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้มันสักเท่าไหร่ เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ทำให้เราตื่นเต้นมาก แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่หวือหวาของ LG ที่ทำออกมาแล้วเนี่ย คือน่าดูพูดเลยนะว่าแบรนด์มือถือเนี่ย LG นี่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำมือถือออกมาได้แบบ มีนวัตกรรมแปลกๆเจ๋งๆตลอด ไม่มีใครตามทันเลยนะ ล้ำๆมาก ถึงสุดท้ายแล้วจะไม่มีใครทำตามก็เถอะ แต่ว่ามันล้ำมากอ่ะคือรู้สึกว่าใช้แล้วมันดูอินดี้ มันดูเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนใคร ซึ่งเราคิดว่าแนวความคิดของแบรนด์ LG น่าจะคิดมาแนวๆนี้แหละว่าต้องการสร้างมือถือให้มันดูเจ๋งดูเท่แล้วก็ไม่เหมือนใคร อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้รับความนิยมมากขนาดนั้น ต่อมาก็เป็นเรื่องของชิปเซ็ตนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเลือกใช้ Snapdragon 765G โอเค มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร 765G ก็เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันก็จะไล่มาแต่ 888 865 plus 865 750 765 อะไรเงี้ยมันจะแบบไล่ๆกันมาตรงนี้ดังนั้นก็ยังติด top 5 ของมือถือที่ค่อนข้างเร็วของทาง Snapdragon แล้วก็ทางฝั่ง Android อยู่นะคะ การเล่นเนี่ยโอเคเลยนะคะดุดลองเล่นหลายๆอย่าง แต่อันนี้เป็นพรีวิวนะ เดี๋ยวขอไปลองใช้ให้มากขึ้นกว่านี้หน่อย ตัวเครื่องด้านล่างเนี่ยน่าประทับใจมาก ตัวเครื่องบางมาก แต่ว่ายังคงใส่รูเสียบหูฟัง 3.5 มา แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมองดีๆจากตัว insert ที่ดูใส่เข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าการวางของตัวพอร์ต Type C กับตัวพอร์ตหูฟังเนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะ จะเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางซะทีเดียว มันเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง เนี่ย แล้วพอมันเอาไปวางอยู่กับตัวลำโพง ซึ่งลำโพงเนี่ยอยู่ตรงกลางเครื่องนะ เห็นไหมลำโพงเนี่ยอยู่ตรงกลาง แต่ว่า USB Type C กับรูเสียบหูฟัง 3.5 เนี่ย มันดันถอยล่นลงมาเนี่ยสำหรับเราเราว่ามันก็ดูไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่ แม้ว่าจะใส่รูเสียบหูฟัง 3.5 มาให้ แต่มันก็ประหลาดนะ เออ มันก็ประหลาดดี อ่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นทาใส่ซิมนะคะ แล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ด้านขวามีปุ่ม power นั่นเอง ทั้งหมดโดยรวมตัวเครื่องเนี่ยด้านหลังคุณผู้ชมดูด้านหลังเขา ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยนะคะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง มันสวยมากๆ ตัวกล้องหลักของเขาเนี่ย 48 ล้านเนี่ย มันเด่นออกมาเลยว่าฉันคือ 48 ล้าน แล้วก็ตัวอื่นๆก็ไล่มาเรียบหรู แล้วก็ดูดีมากๆ เอาว่าการออกแบบดูดีมาก แต่พอปีข้างหน้ามาปุ๊บ มันก็จะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค 765 การออกแบบรูเสียบหูฟัง 3.5 เป็นยังไงบ้าง อันนี้โอเค ไปดูในเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ทางหน้าของตัว LG Velvet ตัวนี้ให้มาก็คือ ROM เนี่ยให้มา 128 กิก แล้วก็ RAM เนี่ยให้มาที่ 8 กิก โดย ROM 128 กิกเนี่ยจะเป็นแบบ UFS 2.1 ด้วย แล้วก็ RAM เนี่ยเป็น LPDDR4X ซึ่งเราจะเห็นว่าด้วยราคาประมาณนี้เนี่ย ถ้าเป็น Chinese brand หรือว่าแบรนด์จีนเขาให้ UFS เวอร์ชัน3 แน่นอน 3.0 3.1 อะไรก็ว่าไป RAM ต้องมี LPDDR5 แน่นอน LG รุ่นนี้เป็นมือถือที่ดี กล้องสวยเลยแหละ แล้วก็รูปร่างหน้าตาดูดีเลย ฟังก์ชันฟีเจอร์เยอะที่สุด LG นี่จะเป็นโทรศัพท์ที่มีฟีเจอร์เยอะที่สุดในโลกแล้วนดุมั่นใจว่าไม่มีใครใช้ฟีเจอร์ของมือถือ LG หมด แต่ด้วยตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็แอบรู้สึกเสียดายเหมือนกันว่า แม้ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าช่วงปลายแล้วช่วงปลายของ LG ที่เริ่มทำมือถือแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างฮาร์ดแวร์ข้างในที่ดูแล้วมันว้าว มันคุ้มได้เท่ากับ Chinese brand ในตอนนี้ด้วยซ้ำตอนนู้นก็สู้ไม่ได้ ยิ่งหนักเลยปีแล้วสู้กันหนักมากช่วงโควิดเนี่ยโอเค นั่นก็คือสเปคทั้งหมดทั้งมวลที่เขาให้มา มาดูตัวของกล้องหลังหนึ่งกล้องหลังตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 48 ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ให้ค่า f เนี่ยอยู่ที่ 1.8 นั่นเอง ระยะเนี่ยคือ 26 มิลนะ ตัว Ultra Wide เนี่ยให้มา 8 ล้าน แล้วก็ Depth มาที่ 5 ล้านนั่นเอง สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าหลายๆ คนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยว้าวมากก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเลนส์ depth จนวันเนี้ยนดุดบอกเลยนะ จนวันเนี้ยที่นดุดรีวิวมือถือมาหลายร้อยเครื่องเนี่ยสำหรับนดุดนะ การเบลอด้วยมือถือเนี่ยมันดูปลอมมากเลย มันดูไม่ค่อยจริง ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนทำมันก็คือซอฟต์แวร์แทบทั้งสิ้น มันก็แค่ดึง subject ก็คือดึงตัวเราออกแล้วก็ทำให้ข้างหลังมันเบลอเท่านั้น มันก็เหมือนตัดแปะ คือจะคมมันต้องเปิดน้อยๆจริงๆอ่ะแต่มันก็จะไม่ได้สวยเวอร์วังไงคราวนี้พอตัว depth เนี่ยสำหรับนดุจมันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นเท่าไหร่ในความรู้สึกของเรานะคือถ้าจะเลือกสักตัวหนึ่งนดุจจะใส่ telephoto มาตัวเนี้ย แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันบางหรือเปล่าไม่รู้เลยไม่ได้ใส่ telephoto มาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเอาว่ามันมี telephoto ultra wide ของมันก็มาแค่ 8 ล้าน ซึ่งราคาเนี้ยควรจะได้ 13 ล้าน แต่พิกเซลไม่เคยเกี่ยวกับความสวยงามของภาพนะคะดังนั้นเราก็ต้องไปดูตอนนดุจรีวิวอีกทีนึงว่าออกมาแล้วแบบมันจะว้าวแค่ไหน แต่ลองถ่ายเล่นเมื่อกี้ดูมันก็แบบเฮ้ย ว้าวอะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ว้าวเลยคือพอถ่ายรูปแบบเต็มสกรีนหมายถึงว่าถ่ายรูปอัตราส่วนเต็มจอเนี้ยมันจะได้ความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซลเท่านั้น ซึ่งเรางงมากว่าทำไมพอถ่ายแบบเต็มจอปุ๊บเนี่ยความละเอียดมันลงไปเหลือแค่ 7 ล้านพิกเซลทั้งนั้นที่ภาพมันค่อนข้างจะ crop เข้าไปด้วยซ้ำเนี่ยมันเหลือแค่ 7 ล้านพิกเซลแล้วก็ตัว 16:9 อันเนี้ยถ่ายได้สูงสุดที่ 9 ล้านพิกเซลถ้าเป็นตัว 48 ล้านเนี่ยจะต้องถ่ายแบบอัตราส่วน 4:3 ดังนั้นเหมือนจะพยายามดันไปให้ 4:3 แต่โอเค 7 ล้านถามว่าโอเคไหมกับการถ่ายทั่วไปเราว่ามันเพียงพอแหละเพียงแต่อาจจะรู้สึกว่าคนซื้อมาก็อาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะฉันใช้เลนส์หลักนี่นาแล้วทำไมฉันถึงไม่สามารถถ่ายแบบ 48 ล้านได้ทำไมฉันต้องมานั่งถ่าย 7 ล้านพิกเซลนะคะที่มันเต็มจอ อันนี้ก็ถือว่าน่าคิด คราวนี้มาดูในโหมดต่อไปบ้างนะคะ โหมดวิดีโอค่ะ โหมดวิดีโอตัวนี้น่าสนใจมากๆ การมาของ TikTok แล้วก็การมาของคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยกำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกนะคะสำหรับมือถือรุ่นนี้เนี่ยนะคะสามารถอัดตัวกล้องหลังเนี่ยได้ในระดับ 4K นะคะแต่เป็น 4K แบบ 30 เฟรมนะคะ Full HD เนี่ยอัดได้ 60 เฟรม คราวนี้ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีโหมดไมโครโฟน เดี๋ยวดูขึ้นภาพให้ จะมีแบบ basic ก็คือเสียงธรรมดา เสียงแบบ ASMR recording อันนี้พูดก่อนเลยนะคะสำหรับนดุจนะ ASMR นี่เป็นอะไรที่นดุจแบบได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องกินจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะมาบอกว่าพี่ดุจลองทำ ASMR กินนู่นกินนี่หน่อยเราจะไม่ไหวจริงๆเราไม่ชอบเสียงกินอะแบบอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราจะไม่ชอบอ่ะเรารู้สึกแบบมันยังไงก็ไม่รู้อะคืออาจจะเป็นเพราะวัฒนธรรมเรานะแบบกินมาก็แบบขอเสียงเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่โอเคเราก็เข้าใจว่าที่ญี่ปุ่นเขาซดนี่ดังๆที่จีนอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเป็น character ของเขาว่ายิ่งทำก็รู้สึกเหมือนยิ่งอร่อย อันนี้ก็เข้าใจได้แต่เราแค่ไม่ชอบ ซึ่งอันนี้มันว่ากันไม่ได้ แต่เราก็สามารถทำ ASMR อื่นได้ ซึ่งนดุจอาจจะเอาไปทำ ASMR กับรถทามิยานดุจไงนะ ฟีทึก อันนี้ก็โอเคเหมือนกันไมโครโฟนแบบ ASMR อยู่นี้ แล้วก็มี voice bokeh นะฮะตัวนี้จะเป็นการตัดเสียง noise ข้างหลังเนี่ยออกเพื่อให้ได้ยินเสียงเราเนี่ยชัดขึ้นนะถือว่ามาแปลกเหมือนกันสำหรับลูกเล่นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วนวัตกรรม ถามว่าไอ้เรื่องที่พูดออกมาเนี่ยมันมีใครทำไหมไม่มีนะ LG นี่คือคนที่ทำมือถือแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกันจริงๆอ่ะแบบนี้ก็มีว่ะอะไรอย่างเงี้ย ASMR voice bokeh voice bokeh อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ ASMR มีใครทำไหม นะคะต่อไปเป็นกล้องหน้านะคะเดี๋ยวลองถ่ายแบบกล้องหน้าตัวนี้16ล้านพิกเซลบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเทียบกับแบรนด์จีนแล้วมันให้มาไม่เยอะนี่หว่าแต่ว่าอันนี้เป็นกล้องหน้าของ LG ที่ดีที่สุดตั้งแต่นั้นดูถ่ายรีวิวมือถือมาเลยปกติกล้องหน้า LG นี่ถืออยู่ในขั้นแบบค่อนข้างไม่ค่อยดีอะหนักกว่า Samsung อะหนักกว่า Samsung แต่อันนี้คือแบบดีเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูอ่ะอันนี้คือกล้องหน้านะคะของ LG Velvet อ่ะขึ้นรูปให้ แล้วว่ามันก็ดีอะแต่ว่ามันอาจจะแบบดู ยังไงไม่รู้อะ มันก็ได้แหละก็ได้อะเอาเป็นว่าเท่าที่ลองเล่นดูคือมันรู้สึกดีกว่าที่เคยใช้มาของ LG V50 นี่ก็ถือว่าหายนะนะลองใช้ดู ไม่ work เลยอะ V มันก็ไม่ค่อยดีอะแต่ตัวนี้โอเคกล้องหน้าดูดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคราวนี้เขาก็มีโหมด AR ด้วยอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูสักอันหนึ่งน่ารักดีแบบเกาหลีเกาหลีอ่ะนี่เห็นไหมอ่ะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็จะมันก็อารมณ์แบบเกาหลีเกาหลีขึ้นมาแบบนี้ก็โอเคนะคะตัวกล้องหน้าดีเลยทีเดียวแล้วก็ตัวกล้องหน้าตัวนี้นะคะสามารถอัดได้ในระดับ 4K เลยแล้วก็ Full HD 60 ก็ทำได้แล้วก็มีกระแสมาจากต่างประเทศเหมือนกันว่าตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะคะยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันตอนที่เรารีวิวแล้วเนาะแต่ก่อนจะไปเรื่องอื่นเนี่ยบอกก่อนนะถ้าดูเปิดกล้องหน้ามาเนี่ยรู้สึกเลยว่ากล้องหน้าเขาค่อนข้างแคบแม้ว่าจะเปิด 4:3 แล้วเนี่ยแต่รู้สึกมันไม่ได้กว้างมากสักเท่าไหร่กลางๆนะกลางๆแล้วกันต่อมาเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะแบตเตอรี่ให้มา 4,300 มิลลิแอมเสียดายที่หนุดได้มือ2มาที่มันมีแต่เครื่องเปล่าๆไม่มีที่ชาร์จเลยดังนั้นเราไม่สามารถจะบอกคุณผู้ชมได้ว่ามันชาร์จได้เร็วแค่ไหนยังไงแล้วมันแถมอะไรมาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เสียบชาร์จทั่วๆไปก็โอเคแบตเตอรี่ 4,300 เอาว่านดุดลองเล่นดูแบตเตอรี่อึดใช้ได้เหมือนกันนะคะ765มันไม่ค่อยได้กินแบตเตอรี่มากอยู่แล้วเอาละคุณผู้ชมและนี่คือพรีวิว LG Velvet นะคะบางสวย ดูดีเลยแต่ว่าฮาร์ดแวร์อาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการเท่ากับ Chinese brand ก็ถือว่าเป็นยุคท้ายๆและของ LG ที่ทำมือถือมาแล้วค่อนข้างดูดีใครที่อยากจะซื้อมือสองซึ่งมันน่าจะมีขาย <laughs> สักวันหนึ่งลองหาดูใน Shopee บอกพี่ผม search Shopee ไม่มีเลยพี่ไปไหนเนี่ยหมดไง แค่นั้นเองนะคะไม่มีเรื่องอื่นเลยหมดโอเคถ้ามันมีมันก็มีนะจ๊ะโอเคไหมสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องลำลาไปแล้วหวังว่าวันนี้พรีวิว LG Velvet คนสุดท้ายของโลกเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้สึกตื่นเต้นกับมือถือ LG ขึ้นมาบ้างจะบอกว่าแอบสั่ง LG Wing มาด้วยไอตัวที่มันเป็นไอจอหมุนนะหาซื้อที่เมืองไทยไม่ได้เลยก็เลยต้อง pre-order มาก็เดี๋ยวมาถ้ามันมาเนี่ยก็จะได้รีวิวอีกอย่างแน่นอนนะคะถึงช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ อะไรสำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย